ออกง่ายๆ อืด ออกง่ายๆ ครับ ออกง่ายๆ เบ่งอืด
ขาออก โคโลดออกนะ
อืด มิ้น อืด ไฟบ่แบบทางใส่วะ เบ่งอืดแล้ว
ตื่นเอาเลย
หัวโผล่แล้ว หัวโผล่แล้ว
ดูดูลูก
เก่ง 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 โอ้ งาม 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 แม่แท้ๆ
แม่ปะ
แม่แท้ๆ โอ้ เก่ง เก่ง โอ้ ตัวงาม ตัวใหญ่
ใหญ่ครับ
อืด งามคัก ตำราพญาควาย ออกแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่เลย ดำปลือ เก่ง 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 เล็บสวย เอ็นไทยเมืองใหม่ โอ้ ตัวใหญ่คักเนาะ มันคือออกได้เหรอ มันออกได้ง่ายอยู่
เคยออกเลย